สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งใน BabyBeeDay Channel ค่ะ วันนี้นะคะบีจะมาลองทำความสะอาดอะไหล่กระเป๋านะคะ จะ work หรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่บีรีวิวกระเป๋าหลุยส์วิตตองสปีดี้ไปค่ะ เพื่อนๆก็เห็นแล้วนะคะว่าอะไหล่ทองนะคะ ในส่วนที่เป็นแม่กุญแจแล้วก็ลูกกุญแจนะคะ ของบีเกิดการออกซิไดซ์นะคะทำให้เขามีความหม่นมัวนะคะ ไม่แวววาวไม่สวยเหมือนเดิมแล้วนะคะบีก็เลยอยากจะลองใช้นะคะ นี่นะคะ Vinyl Metal Polishing Cream นะคะ มาลองขัดดูนะคะว่าแม่กุญแจกับลูกกุญแจของบีเนี่ยจะกลับมาสวยงามเหมือนเดิมไหม วิธีการจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สำหรับครีมวีนอลนะคะเขาก็เคลมนะคะว่าเป็นครีมนะคะที่ทำความสะอาดแล้วก็เคลือบเงานะคะ วัสดุโลหะต่างๆนะคะอ่า เขาบอกว่าสามารถทำความสะอาดนะคะอาทองเหลืองทองแดงเงิน ทองสเตนเลสสตีลแล้วก็โครเมียมได้ด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไง ก็ จะเป็นหลอดประมาณนี้นะคะเพื่อนเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้นะคะ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ ส่วนบีก็ซื้อที่โฮมโปรเนาะ ราคาก็จำไม่ได้แล้วนะคะ อ่ะเราก็เจาะก่อนปุ๊บ เนื้อครีมนะคะเขาก็จะออกเป็นสีชมพูชมพู แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมนี่นะคะ สีชมพูชมพูแบบนี้เลยนะคะ บีก็จะเอาตัวครีมเนี่ยนะคะ ทาลงบนตัวลูกกุญแจนะคะ บีจะ test ที่ตัวลูกกุญแจของบีก่อนนะคะว่ามันจะ work ไหมนะคะ บีก็จะเอา cotton bud เนี่ยค่ะ ทาไปที่ตัวลูกกุญแจเลย นี่นะคะ บีก็ทาทั่วลูกกุญแจแล้วนะคะ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็มาดูกัน ให้เขาแห้งสักพักหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าในกล่องเขาก็เขียนไว้นะคะ วิธีใช้ ใช้ฟองน้ำหรือผ้าแห้งสะอาดชุบ ครีมขัดโลหะนำมาเช็ดให้ทั่วพื้นผิวที่ต้องการ ทำความสะอาดทิ้งไว้ให้แห้งแล้วเช็ดซ้ำด้วยผ้าแห้งอีกครั้งหนึ่ง ก็เราทาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วมาดูกันนะคะว่าอะไหล่ของบีเนี่ยมันจะ สวยกว่าเดิมไหมนะคะ จะรอดหรือว่าจะร่วงนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะเพื่อนๆบีก็ทิ้งไว้นะคะ ห้านาทีหลังจากนั้นนะคะบีก็เอากระดาษทิชชู่นะคะลองมาเช็ดลูกกุญแจออกนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตัวกุญแจนะคะก็ มีความอ่า ชายนี่กว่าเดิมนะคะ ก็ดีนะคะ เพราะว่านี่ค่ะเพื่อนๆคราบสกปรก เป็นคราบดำออกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะให้เพื่อนๆเห็นชัดๆเลย นี่นะคะ ก็สะอาดนะคะ แล้วก็ดูดีกว่าเดิมนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองกับตัวแม่กุญแจกันเลยค่ะ แม่กุญแจตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นหม่นๆประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวบีก็จะทาครีม บีนอลนะคะ ลงบน ตัวแม่กุญแจเลยนะคะ ละเลงให้ทั่วเลยนะคะเพื่อน อ่ะ บีคิดว่าน่าจะทั่วแล้ว นี่นะคะบีก็ทาครีมนะคะ ทั่วแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้นะคะ น่าจะประมาณ ห้านาที สิบนาทีนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ เรามาเช็ดออกกันนะคะว่า แม่กุญแจของบีตัวนี้ จะกลับมาสวยเหมือนเดิมไหมนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็ทิ้งครีมไว้นะคะ บนพื้นผิวโลหะเนี่ยก็น่าจะประมาณ ห้า นาทีได้แล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวครีมเนี่ยก็ยังไม่แห้งสนิทนะคะ แต่ว่าบีคิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวบีจะเช็ดตัวครีมออกจากตัวแม่กุญแจนะคะ บีจะใช้กระดาษทิชชู่ก่อนนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดครีมออกก่อน โอ้ ก็จะมีคราบสกปรกนะคะ ติดมากับกระดาษทิชชู่นะคะเพื่อน ชัดเจนมากเลยนะคะ เดี๋ยวบีจะเอาให้ดู นี่นะคะ เป็นคราบสกปรกนะคะ อ่า ตัวแม่กุญแจนะคะ ก็มีความสะอาดแล้วก็มีความแวววาวขึ้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะใช้ผ้าแห้งนะคะ ผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ ขัดเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ คราบดำบนผ้า นี่ค่ะเพื่อนๆอะไหล่มีความแวววาวมากเลยนะคะ สะท้อนกับแสงนี่นะคะ เรียกได้ว่าวิธีนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ work มากๆเลยนะคะ แล้วตัวครีมวีโน่เองเนี่ยก็ราคาไม่สูงด้วยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันค่ะ สิบเต็มสิบไปเลยค่ะ นี่นะคะ แม่กุญแจ แล้วก็ลูกกุญแจ นี่นะคะ มีความแวววาวมากเลยเนาะ นี่ เย้ เหมือนได้ของใหม่เลยนะคะเพื่อน เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ วิธีทำความสะอาดอะไหล่กระเป๋าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็สามารถทำได้เองที่บ้านค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ แล้วเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย